สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือ โดยหนังสือที่ฉันจะเอามาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้นะฮะ กับพี่สาวคนนั้นที่ชอบพี่ฉันนั่นเองนะฮะ ก็เรื่องนี้เนี่ยในปัจจุบันเนาะก็ออกมาแล้ว1เล่มนะเล่มไทยนะออกมาแล้ว1เล่มอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย ส่วนตัวของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาแล้ว3เล่มนะฮะจบแล้วเรียบร้อยด้วยเนาะก็นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเปิดไลน์ทีน่าจะตามกันไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ทีนี้ก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าปกของเรื่องนี้นะฮะก็จะเผยถึง3ตัวละครหลักของเรื่องนะที่เราจะได้อ่านกันเนาะแต่ว่าหลักๆเราจะเห็นแค่2แหละแต่ว่าอีกคนนึงนี่คือเขามีบทอยู่นะฮะนี่คนแรกก็คือตัวของ อาเคบิเนาะ นะฮะแล้วก็ตัวของคิโนเมะนะแล้วนี่คือพี่สาวของเธอนะพี่สาวของคิโนเมะนะฮะแล้วก็หลักๆเนี่ยเราจะได้ตามติดอยู่2ตัวละครนี้นะตัวของอาเคบิกับตัวของคิโนเมะนะฮะ เนี่ยกำลังมาแบบนะ <laughs> กำลังมาแบบใกล้ชิดแนบเนื้อนะเหมือนว่ามาทักทายแวะทักทายพวกนั้นนะนะดูจากปฏิกิริยานะฮะ นี่มาดูตรงสันกันนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะนะเผื่อไปหาซื้อจะได้เห็นง่ายๆนะฮะนี่นะปกสันของเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะสารภาพตามตรงเลยนะว่าฉันน่ะตอนที่ไปซื้อเรื่องเนี้ยเดินหาอยู่งั้นน่ะ <laughs> นะไม่คิดจะถามพนักงานด้วยเดินหาด้วยตัวเองเดินหายังไงก็หาไม่เจอจนแบบสุดท้ายต้องแบบเดินไปดึงมาทีละเรื่องทีละเรื่องอ่ะ <laughs> เพราะว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้เนาะก็เลยสุดท้ายว่าแบบอ๋อเนี่ยเรื่องนี้นี่เองเนาะเพราะแบบเห็นสัตว์แล้วแบบ เอ๊ะมันใช่ไหมเนาะอะไรเงี้ยนะผ่านตาไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะเผื่อท่านผู้ชมจะได้จดจำนะเวลาไปซื้อจะได้รู้ว่าแบบ <laughs> สัตว์เรื่องนี้เป็นยังไง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้เนาะนี่นะก็จะเป็นตัวของ อาเคบินะเนี่ยกำลังเปิดกาน้ำร้อนเลยกำลังท่าทางเขินนะ นะโดยท่าทางเคอะเขินของเธอนะฮะแล้วก็จะมีตัวของเนื้อเรื่องย่อนะให้ได้อ่านกันอยู่ตรงนี้ด้วยนี่นะไม่รู้เหมือนกันมองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวกดโฟกัสก่อน นี่นะจะมีเนื้อเรื่องย่อให้ได้อ่านกันด้วยนะฮะเนาะบอกไว้ก่อนนะถ้าหากว่ามีเสียงไก่ขันเข้า เป็นระยะระยะก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีอัดตอนบ่ายนะอัดต่อจากวิดีโอตัวก่อนเลยนะฮะ เนาะตัวของราคาก็อยู่ที่120 บาทเนาะแนว comedy เหมาะสำหรับทุกวัย <laughs> นะส่วนมากพี่เด็กเขาจะสอยแต่แบบแนวยูริประมาณนี้มาจะเป็นแนวแบบว่าแนวทั่วไปพวกนี้นะฮะ มาดูปกข้างในกันบ้างดีกว่านะว่าเป็นยังไง เปิดออกมาปั๊บเนาะ ก็จะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็คือมาบอกว่าแบบเนี่ย ตัวละครในเรื่องแต่ละคนเขาวันๆเขาพกอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะฮะนี่อันนี้ตัวของอาเคบินะพกของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะ เจ้าตัวเนี่ยเขาเป็นนักวาดการ์ตูนนะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะฮะนะก็เลยแบบของจะพกน้อยๆหน่อยนะมาดูตัวของ นะคิโนเมะมากนะฮะนะนี่คิโนเมะนะคุณน้องสาวนะฮะที่มาอยู่ด้วยเนาะก็เนาะของก็จะแบบเยอะๆหน่อยแล้วก็คนเธอนั่นเนี่ยเป็นแบบสาวออฟฟิศต้องออกไปทำงานอยู่ตลอดแล้วพวกนี้นะฮะ นี่นะมีแบบอะไรหลายอย่างเลยแป้งรองพื้นลิปสติกนะทิชชู่เปียกหูฟัง อะไรพวกนี้พวกหวีนะ นะคือบอกแล้วว่าแต่ละวันพวกนางพกอะไรไปกันไปบ้างนะมาดูข้างในกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะฮะเปิดเข้ามาชแวบนะก็ไม่ได้มีภาพแล้วมากมายนะเป็นภาพเนื้อ <laughs> เป็นภาพเนื้อแบบว่าห่อซีลเอาไว้นะฮะแล้วก็บอกชื่อเรื่องเนาะบอกตัวเล่มบอกตัวของชื่อคนวาดนะฮะชินคุงนะฮะ นี่ตรงข้างตัวนี้ก็จะมีแนะนำตัวเนาะนะต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้มากเลยก่อนหน้านี้นี่อวดแมว <laughs> นะพอมาเรื่องนี้แบบพอบอกอะไรเป็นล่ำเป็นสันอยู่นะฮะ นะฮะนี่คือเป็นผลงานเดบิวต์นี่คือเป็นผลงานเดบิวต์ของเจ้าตัวเรื่องแรกเนาะจริงจริงๆเจ้าตัวเนี่ยปัจจุบันไปวาดเรื่องอื่นแล้วนะเรื่องนี้มัน3เล่มจบอย่างที่ว่าไปเนาะเจ้าตัวเขาวาดอยู่อีก2เรื่องนะฉันจำชื่อไม่ได้หรอกนะแต่ว่ายังวาดกันอยู่นะฮะนะยังไม่จบเนาะแต่ว่าเรื่องนี้นี่เคลียร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ นะเป็นงานเดบิวต์แรกเป็นงานเดบิวต์แรกนะข้างหลังตัวนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเค มาดูข้างในกันบ้างนะว่าแบบจำนวนตอนมีเท่าไหร่นะฮะ แชวบมาดูนะฮะก็จำนวนตอนก็จะมีทั้งหมด11ตอนเนาะแล้วก็มีตอนแถมอีก ตอนหนึ่งเนาะเตรียมรวมไปแบบสั้นๆเลยนะประมาณ12ตอนนะครับผมนะให้เราได้อ่านกันเนาะสำหรับเรื่องนี้ นี่เรามาดูข้างในลายเส้นโดยรวมว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเนาะ ประมาณนี้สำหรับตัวของรูปเล่มโดยรวมของเรื่องนี้นะฮะ ก็ราคาเท่ากันกับเรื่องก่อนหน้านี้เลยนะผมนะ120 บาทเนาะในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆก็อยู่ในระดับที่ฉันว่ากำลังดูโอเคก็แล้วกันนะแต่ใจอยากให้แบบขายสัก110ลงเนี่ยถ้าขายสัก110มันจะดูโอเคยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ <laughs> สำหรับตัวของตัวเรื่องนะฮะก็จะเล่าไปที่ตัวของ สองพี่น้องนะฮะเนี่ยพี่นะคนน้องนี่คือคิโนเมะนะเนี่ยคนนี้เนาะคิโนเมะนะฮะซึ่งตัวของคุณเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ดวงไม่ดีเรื่องผู้ชายมากๆนะเพราะว่าผู้ชายที่เข้ามาหาเธอแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่า มาหวังร้ายกับเธออะไรพวกนั้นอ่ะคือแบบบางคนก็แบบเป็นโจรบางคนก็เป็นโรคจิตอะไรพวกนั้นนะครับผมแต่เลยทำให้เธอนั้นเนี่ยจะต้องแบบหาที่อยู่ที่มันดีกว่าเดิมอะไรพวกนี้เนาะก็คือ เปลี่ยนที่อยู่ไม่ให้แบบว่าฝั่งผู้ชายที่ว่าตามติดเธอเนี่ยรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนพวกนี้นะฮะนะซึ่งเธอก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปคุยกับพี่สาวนะซึ่งพี่สาวก็ได้แนะนำให้ไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะผมนะที่ชื่อว่าอาเคบินะครับผมนะแต่ว่าตัวของอาเคบิเนี่ยสาเหตุที่ช่วยนะก็เพราะหลักๆเลยก็คือตัวของอาเคบิเนี่ยชอบพี่สาวของ คิโนเมะนะครับผมเนี่ยชอบมากๆด้วยเนี่ยแต่เนี่ยอย่างตอนนี้คือแบบขอแต่งงานแล้ว <laughs> นะมาอยู่ด้วยกันไหมอะไรพวกนี้เนาะเอาง่ายคืออาเคบินี่ช่วยเพราะว่า นะคนที่ตัวเองแบบว่าชอบแบบว่าอยากจะแต่งงานด้วยเนี่ยมาขอความช่วยเหลือนะฮะก็เลยแบบว่า ยอมให้ตัวของคุณน้องเนี่ยมาอยู่ด้วยชั่วคราวนะฮะ นะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมนะเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองนะฮะที่แบบว่าจะต้องมาอยู่ ห้องเดียวกันนะผมนะบ้านหลังเดียวกันแห่งนี้นะฮะนะอยู่แมนชั่นเดียวกันเนาะ นะเรื่องราวหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องนี้ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแนวยูริที่ค่อนข้างเน้นความตลกเป็นหลักก็แล้วกันนะคือมันตลกและความแบบ พวกนิสัยของตัวละครหลักของเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะนะและยิ่งแบบ2ตัวละครเอกหลักเนี่ย พวกเธอเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนิสัยค่อนข้างมีหลายจุดเหมือนกันนะที่แบบว่าแตกต่างกันนะแต่ว่าต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะเนี่ยระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนี้ก็จะมีเรื่องราวความสนุกความตลกอะไรพวกนี้นะฮะให้เราแบบว่าได้มาอ่านกันแบบเรื่อยๆนะฮะนะ ก็เนาะเนี่ย มีอะไรหลายอย่างนะเนี่ยค่อยๆรู้จักกันไปเนาะอะไรพวกนี้นะผมมีมุกตลกอะไรให้เราได้อ่านกันแล้วพวกนี้ด้วยนะฮะเรื่องราวตลกๆเนาะ นะถึงว่ามันจะเน้นตลกนะแต่ว่ามันก็จะมี บางช่วงก็แล้วกันนะที่นำเสนออย่างอื่นนอกจากความตลกนะอย่างเช่นตัวของตัวละครเอกหลักอย่างคิโนเมะเนี่ยนะเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างแบบว่ามีดวงไม่ดีเกี่ยวกับพวกเรื่องผู้ชายอะไรพวกนี้เนาะนะเธอก็จะแบบโดนแบบ ตามติดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรพวก stalker อะไรพวกนี้ใช่ไหมพวกแบบว่าที่วัดชอบตามตัวอะไรอยู่นี้ตลอดเนาะก็คือแบบว่าเขาก็แบบว่านำเสนอในมุมที่แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะความน่ากลัวของแบบพวกที่แบบว่าชอบมาตามติดชีวิตอะไรพวกนี้นะฮะ เนาะ นะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้นำเสนอแบบ เรียกว่ายังไงล่ะ เขา ไม่นำเสนอในแบบว่าให้มันดูเครียดมากอะประมาณนั้นคือแบบว่า นะยังแบบว่ายังมีจุดที่มันดูตลกอะไรพวกนี้เนาะคือเจ้าตัวเนี่ยก็คือแบบอยากนำเสนอในด้านนี้แหละแต่ว่าเขาก็แบบว่าไม่อยากจะมาใส่ให้มันดูน่ากลัวมากอะไรพวกนี้นะฮะก็เลยแบบ มีหยอดๆให้มันดูแบบว่าให้มันดูตลกบ้างอะไรพวกนี้เนาะ อ่า เนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ย เนี่ยคุณเธอกำลังกลับบ้านเนี่ยกำลังจะกลับห้องเนี่ยเนาะเนี่ยปรากฏว่าแบบระหว่างเดินก็แบบถูกผู้ชาย ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาจับมือเธอเนาะให้แบบว่าให้ไปด้วยกันอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยมันจะมีแบบว่าเรื่องราวแบบนี้ให้เราได้อ่านกัน เนาะแต่ว่าแบบเนาะ มันเธอไอตัวของคนวาดเนี่ยก็คือแบบว่าเขาพยายามนำเสนอไม่ให้มันดูเครียดมากนะฮะเนี่ยก็จะมีแบบว่าตัด อะไรพวกนี้บ้างเนาะอาจจะมีเอาอย่างอื่นเนี่ยมาตัดเนี่ยก็จะมีแบบเนี่ยช่วงแบบว่าตลกตลกมาตัดอะไรพวกนี้เนาะ
แล้วก็เรียกได้ว่า ตัวละครที่ชื่นชอบนี่โอ้โหชอบคุณพี่สาวสุดแล้ว <laughs> เป็นตัวละครที่ออกมาน้อยนะออกมาน้อยแต่ว่ามีผลต่อ story ตลอดนะ ก็คือมาสร้างความบันเทิงได้ดีอีกตัวละครหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีปมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของพี่สาวด้วยพวกเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ตัวเรื่องเนี่ยยังไม่เฉลยนะฮะเราต้องรออ่านกันต่อไปเนาะ คือมีผลขนาดไหนอ่ะมีผลถึงขนาดที่แบบอาเคบิ แบบว่ามีแรงบันดาลใจอะไรทุกอย่างนี่เรียกว่าโยงไปหาพี่สาวมาเลย <laughs> ได้เห็นหน้านิ่งๆอย่างนั้นนี่คือมีพี่สาวเป็นแบบเป็นแรงผลักดันหมดทุกสิ่งจริงๆ
ถึงทั้งสองตัวละครเนี่ยอาจจะมีนิสัยอะไรหลายอย่างแตกต่างกันนะแต่ว่าก็จะมีบางสิ่งเนี่ยที่แบบว่าเป็นจุดร่วมกันที่ทำให้ทั้งสองนั้นเนี่ยได้มาแบบว่ามี เขาเรียกว่า มีสิ่งที่แบบว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้แล้วพวกนี้เนาะอย่างเช่นแบบว่าเรื่องของผู้ชายอะไรพวกเนี้ยเพราะทั้งสองคนก็เรียกได้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายเหมือนกันอะไรพวกนี้เราก็แบบว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ต่างฝ่ายก็ต่างช่วยเหลือกันอะไรพวกนี้นะเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็โดยรวมนะใครอยากจะได้แนวยูริที่เรียกได้ว่าเน้นตลก <laughs> เน้นแบบว่าคู่ตัวละครเอกหลักอยู่ด้วยกันแล้วมันตลกอะไรพวกนี้นะผมนะแต่ว่าก็จะมีสอดแทรกแบบเนื้อหา เขาเรียกว่าไงล่ะ มีเนื้อหาแบบว่า พวก ความน่ากลัวของแบบพวก stalker นี่ใส่เข้ามาด้วยนะมาเขานำเสนอออกมาให้เราได้อ่านด้วยนะฮะ นะแต่ก็นะโดยรวมก็คือเป็นเรื่องที่แบบ อ่า อ่านแล้วค่อนข้างคลายเครียดได้อ่านแล้วค่อนข้างคลายเครียดได้นะถึงแม้ว่าแบบบางช่วงมันมีแบบว่าช่วงตึงๆเครียดๆนะแต่ว่าเขาก็แบบว่าพยายามแบบว่าไม่เขียนให้มันเครียดมากเกินจนเกินไปนะฮะ นะก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะฮะนะมาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้